บทที่ 1272 พลังงานจำนวนมหาศาลกระจายออกไปทุกทิศทุกทาง ผู้คนซึ่งเคยคิดว่าตนเองซ่อนตัวอยู่ห่างไกลแล้ว กลับถูกพลังอันกระทันหันนี้โจมตี จากพลังงานที่น่ากลัวนี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากบินถอยหลัง และแม้แต่ผู้ที่มีพลังยุทธต่ำ ร่างกายก็แหลกสลายทันที
แค่จะชมความสนุกก็เสี่ยงชีวิตแล้ว ถ้าไม่มีความสามารถจะชมความสนุกนั้นก็อย่าเอาชีวิตมาเสี่ยง
เฉินผิงกัดฟันและต้านทานพลังงานที่น่ากลัว ขณะที่หนิงต้าไห่ก็ถูกพัดกลับออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า บูม
มีเสียงระเบิดดังอีกครั้งและร่างของสัตว์ร้ายก็ระเบิดขึ้นกลางอากาศทันที จากนั้นกลายเป็นจุดแสงและหายไปในอากาศ
หลังจากที่มังกรทองคำรามออกมา มันก็กลับมายังร่างของเฉินผิงทันที เฉินผิงถอนหายใจยาว เขานึกไม่ถึงว่าหลังจากผ่านขั้นวิญญาณแรกเริ่มแล้ว พลังมังกรของเขายังคงเพิ่มขึ้นมากอีกด้วย ทุกคนมองเฉินผิงด้วยความประหลาดใจ และบางคนก็กลืนน้ำลายโดยไม่รู้ตัว คือต้องรู้ว่าผนึกมารโลหิตของหนิงต้าไห่ถูกสร้างโดยการเผาแก่นแท้และเลือดของเขา และแม้กระทั่งกินพลังชีวิตทั้งหมดของเขาไปด้วย
และสัตว์ร้ายตัวนั้นก็เป็นตัวแทนของสถานะที่บ้าคลั่งและทรงพลังที่สุดของหนิงต้าไห่
แต่ถึงแม้จะมีพละกำลังขนาดนั้น เขาก็ยังเปราะบางต่อการโจมตีเพียงครั้งเดียว เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไร หนิงต้าไห่สิ้นหวังอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ เขาพยายามทุกวิถีทางแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถสลัดเฉินผิงออกไปได้ เฉินผิงในปัจจุบันไม่ใช่เฉินผิงเหมือนเมื่อไม่กี่วันก่อนอีกต่อไป การปรับปรุงความแข็งแกร่งโดยระดับแดนสร้างช่องว่างระหว่างคนทั้งสอง ช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งนี้ หมายความว่าหนิงต้าไห่ไม่มีความหวังในการชนะ นี่คือสิ่งเดียวที่คุณทำได้ใช่ไหม เฉินผิงมองหนิงต้าไห่อย่างเย็นชา หนิงต้าไห่ไม่ได้พูดอะไร แต่รัศมีของเขาก็อ่อนลงอย่างรวดเร็ว และในไม่ช้าเขาก็กลายเป็นคนธรรมดา
ผมของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวในพริบตา เหมือนกับชายชราที่กำลังจะตาย หนิงต้าไห่ในปัจจุบันไม่ดูเหมือนหัวหน้าตระกูลบูอีกต่อไป และเขาไม่ได้มีความเย่อหยิ่งเหมือนอย่างที่เขาเคยมีอีกต่อไป
เมื่อเห็นเช่นนี้ทุกคนก็รู้ว่าหนิงต้าไห่พ่ายแพ้แล้ว และพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิง และสมาชิกตระกูลหนิงก็หวาดกลัวอย่างมากในขณะนี้ เพราะการพ่ายแพ้ของหนิงต้าไห่ก็หมายถึงความตายของพวกเขาด้วยเช่นกัน ตุบตุบสมาชิกตระกูลหนิงคุกเข่าลง พวกเขาคุกเข่าอยู่ต่อหน้าเฉินผิง ขอร้องให้เขาไว้ชีวิตพวกตน พวกเขายังคุกเข่าอยู่ต่อหน้าหนิงต้าไห่ โดยหวังว่าหนิงต้าไห่จะช่วยพวกเขาได้ ในขณะนี้หลังจากเห็นพ่อของเขาพ่ายแพ้ดวงตาของหนิงจือก็มีประกายเย็นชาและเขาก็เดินเข้าไปในสนามอย่างเงียบๆ หลังจากนั้นเขาได้หลบหนีผ่านเส้นทางลับของตระกูลหนิง หนิงต้าไห่มองไปที่สมาชิกตระกูลหนิงที่คุกเข่าลง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวังและความรู้สึกไร้หนทาง เฉินผิงฉันพ่ายแพ้แล้ว แกจะทำอะไรกับฉันก็ได้ แต่ฉันหวังว่าแกจะปล่อยพวกเขาไปได้ และปล่อยลูกชายของฉันไป
หนิงต้าไห่รู้ดีว่าเขาจะไม่รอดแน่ เขาหวังเพียงว่าเฉินผิงจะปล่อยตระกูลหนิงไปได้
แกคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมล่ะ ตระกูลหนิงของแกเคยปล่อยให้คนในหุบเขาคนโฉดไปหรือเปล่า ผู้คนนับสิบคนในหุบเขาคนโฉดล้วนเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า ร่างกายของพวกเขายังอุ่นอยู่ยิ่งกว่านั้น พวกเขาทั้งหมดตายเพื่อฉัน ฉันมีความรับผิดชอบและหน้าที่ที่จะต้องล้างแค้นให้พวกเขา ดวงตาของเฉินผิงเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า เขาจะไม่ปล่อยใครจากตระกูลหนิงไป เพราะคนเหล่านี้มีเลือดของผู้คนหุบเขาคนโฉดติดมือพวกเขาอยู่ การใจดีกับศัตรูก็คือการโหดร้ายกับตัวเอง โดยเฉพาะในโลกบูมีเพียงชีวิตและความตายไม่มีความเมตตา เฉินผิงไม่ใช่นักบุญ ใครก็ตามที่ยั่วยุเขาจะต้องตาย ฉันสามารถมอบสมบัติและทรัพยากรทั้งหมดของตระกูลหนิงให้กับแกได้ นอกจากนี้ยังมีอาวุธอาถรรพ์มากมายในห้องลับของฉัน ฉันจะมอบทั้งหมดให้กับแกขอเพียงแค่ปล่อยลูกชายของฉันไป ในเวลานี้หนิงต้าไห่ไม่รู้ว่าหนิงจือได้แอบหนีไปนานแล้ว และเขายังคงเป็นห่วงหนิงจืออยู่ บทที่ 1273 หนิงต้าไห่แกยังคงเป็นห่วงลูกชายของแกอยู่อีกหรือ ลูกชายของแกทอดทิ้งแกและหนีไปนานแล้ว ตอนนี้เขาคงจากไปไกลแล้ว ในขณะนี้มีคนในฝูงชนที่กำลังชมเกมตะโกนเสียงดัง หนิงต้าไห่สังเกตเห็นว่าหนิงจือหายตัวไปนานแล้ว และเฉินผิงก็เพิ่งค้นพบมัน ในตอนแรกความสนใจของเฉินผิงอยู่ที่หนิงต้าไห่และเขาไม่ได้สนใจหนิงจือ แต่เขาไม่คาดคิดว่าผู้ชายคนนี้จะหนีออกไปได้จริงๆ เมื่อหนิงต้าไห่เห็นว่าลูกชายของเขาหนีไปแล้ว แทนที่จะโกรธเขากลับหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ตระกูลหนิงของฉันจะไม่ถูกทำลาย
แม้ว่าลูกชายของแกจะหนีไปจนถึงสุดขอบโลก ฉันก็ยังจะตามไปเอาชีวิตของมัน
เฉินผิงพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาโดยมีดวงตาที่ขมวดเข้าหากันเล็กน้อย แกไม่สามารถฆ่าลูกชายของฉันได้หรอก แกทำไม่ได้ เพราะทุกคนในที่นี้จะต้องตายทั้งหมด หนิงต้าไห่คำรามด้วยใบหน้าที่ดุร้าย ทันใดนั้นออร่าของหนิงต้าไห่ก็เริ่มส่งเสียงกรอบแกรบ และลำแสงจากอกของเขาก็ทะลุผ่านผิวหนังของเขาและเปล่งประกายออกมา นี่คือยาเม็ดสีทองในร่างของเขาเมื่อถึงระดับจอมยุทธเท่านั้น จึงจะสามารถสร้างยาเม็ดสีทองได้ อย่างไรก็ตามสำหรับสายนักบู๊มีเพียง1 ใน 100เท่านั้นที่สามารถสร้างยาเม็ดสีทองได้ พลังที่สามารถทำลายล้างโลกได้กำลังควบแน่นอยู่ในยาเม็ดสีทองในอกของหนิงต้าไห่อยู่ตลอดเวลา หนิงต้าไห่ผู้นี้แท้จริงแล้วคือจอมยุทธแกนทองคำ เขากำลังจะทำลายตัวเอง พวกเรารีบหนี ในเวลานี้ผู้คนบางส่วนจากผู้ชมเห็นว่าหนิงต้าไห่กำลังจะทำลายตัวเอง และเริ่มวิ่งหนีอย่างสิ้นหวัง ไม่นานผู้คนทั้งหมดที่ดูการต่อสู้ก็วิ่งหนีไป การระเบิดของจอมยุทธน่าจะทรงพลังมากกว่าวัตถุระเบิดหลายร้อยตัน เฉินผิงครั้งนี้ฉันอยากตายพร้อมกับแกวะฮ่าฮ่าฮ่า หนิงต้าไห่คำรามใส่เฉินผิง เมื่อสักครู่หนิงต้าไห่เลือกที่จะถูกเฉินผิงฆ่ามากกว่าจะทำลายตัวเอง เนื่องจากหนิงจือและคนของตระกูลหนิงอยู่ที่นั่น หากเขาทำลายตัวเองจะไม่มีใครในตระกูลหนิงที่จะรอดชีวิต และหนิงจือเองก็จะไม่รอดเช่นกัน ดังนั้นแม้ว่าหนิงต้าไห่จะตายเขาก็จะไม่ทำลายตัวเองและตายไปพร้อมกับเฉินผิง แต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไปเนื่องจากเฉินผิงไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยตระกูลหนิงไป และหนิงจือก็หนีไปแล้ว หนิงต้าไห่จึงไม่มีอะไรให้ต้องกังวลอีกต่อไป
ให้ฉันตายไปพร้อมกับแกงั้นเหรอ เฉินผิงขมวดริมฝีปากเป็นรอยยิ้มเย้ยหยัน ฉันจะไม่หยุดแกจากการทำลายตัวเอง ฉันแค่อยากทดสอบว่าร่างกายของฉันสามารถทนต่อการทำลายตัวเองของจอมยุทธได้หรือไม่
เฉินผิงไม่สามารถหยุดหนิงต้าไห่ได้ ตอนนี้เขาอยู่ในขั้นวิญญาณแรกเริ่มแล้ว ตราบใดที่วิญญาณแรกเริ่มยังไม่ถูกทำลาย เฉินผิงก็จะไม่ตาย แม้ร่างกายจะแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เขาก็จะไม่ตาย นี่คือความมั่นใจของเฉินผิง เขาจึงกล้าที่จะลองดู ร่างของเฉินผิงเปล่งประกายแสงสีทองอันพร่างพราย ขณะนี้ร่างเซียนทองคำของเขาอยู่ในจุดสูงสุด และกล้ามเนื้อทั้งหมดในร่างกายของเขากำลังหดตัวพร้อมกัน นายท่านไม่ไม่ไม่นะ เมื่อสมาชิกตระกูลหนิงเห็นว่าหนิงต้าไห่กำลังจะทำลายตัวเอง พวกเขาทั้งหมดก็ตื่นตระหนก พวกเขาหยุดหนิงต้าไห่ไม่ใช่ เพราะพวกเขาไม่อยากให้หนิงต้าไห่ตาย แต่เป็นเพราะพวกเขาเองไม่อยากตาย
หากหนิงต้าไห่ระเบิดตัวเองจะไม่มีใครรอด
พ่อบ้านของตระกูลหนิงก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะหยุดหนิงต้าไห่จากการทำลายตัวเอง แต่ใครจะคิดว่าทันทีที่พ่อบ้านก้าวไปข้างหน้า หนิงต้าไห่ก็ตบหัวเขาเละทันที ในฐานะคนในตระกูลหนิงเหตุใดแกถึงกลัวความตายนัก หนิงต้าไห่ดูเหมือนคนบ้าในเวลานี้ โดยมีดวงตาแดงก่ำ เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนในตระกูลหนิงก็ตกตะลึง หลังจากมองหน้ากันแล้ว พวกเขาก็รีบวิ่งไปหาหนิงต้าไห่ พวกเขาต้องการหยุดหนิงต้าไห่จากการทำลายตัวเอง เพราะว่าถ้าหนิงต้าไห่ระเบิดตัวเอง พวกเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน หากหนิงต้าไห่ตาย พวกเขาก็ยังคงมีความหวังบ้างเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเฉินผิง ดูเหมือนว่าพวกเขาวางแผนที่จะฆ่าหนิงต้าไห่เพื่อแสดงต่อหน้าเฉินผิงเพื่อแลกกับโอกาสในการมีชีวิตรอด
หนิงต้าไห่มองไปที่สมาชิกตระกูลหนิงที่กำลังวิ่งเข้าหาเขาอย่างบ้าคลั่ง และร่างกายของเขาก็เริ่มสั่นเทิ้มด้วยความโกรธ
เขาโกรธมากจนพูดไม่ออก
บทที่ 1274
อาหนิงต้าไห่คำราม ตูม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  จู่ๆก็มีแสงนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาจากร่างของเขา ตามมาด้วยการระเบิดครั้งใหญ่ แผ่นดินไหวและอาคารโดยรอบก็กลายเป็นผงในพริบตา สมาชิกตระกูลหนิงที่รีบเร่งไปหาหนิงต้าไห่ก็ถูกคลื่นอากาศกลืนกินทันที และร่างกายของพวกเขาก็กลายเป็นเถ้าถ่าน เฉินผิงกัดฟันรู้สึกถึงพลังอันไม่มีที่สิ้นสุดพุ่งเข้ามาหาเขา เขาถูกพัดหายไป เกล็ดบนร่างกายเริ่มหลุดออกเป็นบริเวณกว้าง และในที่สุดร่างสีทองก็แตกสลายไปจนหมด ร่างกายของเฉินผิงอยู่ภายใต้ความกดดันมหาศาล และในไม่ช้าเขาก็ตกอยู่ในอาการโคม่า ไม่นานเฉินผิงก็ค่อยๆลืมตาขึ้นและร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยบาดแผลแล้ว อย่างไรก็ตามไม่มีอันตรายใดๆต่อชีวิตของเขา และภายในรัศมี100 เมตร จากการระเบิดของหนิงต้าไห่ก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย ทุกอย่างกลายเป็นผง การทำลายตัวเองของจอมยุทธช่างทรงพลังจริงๆ เฉินผิงพึมพำกับตัวเองขณะมองดูร่างที่บาดเจ็บของเขา ในเวลาเดียวกันพันธมิตรบูจิงตู จูจื้อซานกำลังประชุมกับตระกูลชั้นสูงหลายตระกูล เบื้องหน้าของพวกเขาคือจอภาพขนาดใหญ่ ซึ่งกำลังฉายฉากที่เฉินผิงต่อสู้กับหนิงต้าไห่ คุณเห็นไหม ในเวลาเพียงไม่กี่วันเฉินผิงได้ก้าวไปถึงระดับจอมยุทธและได้ประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หากเราไม่ฆ่าเขาอนาคตจะเกิดปัญหา จูจื้อซานกล่าวอย่างเคร่งขรึม ฉันไม่คาดคิดเลยว่าความแข็งแกร่งของเฉินผิงจะพัฒนาได้เร็วขนาดนี้ ไอ้นี่อาจจะเรียนรู้ทักษะสายดำมาบ้างก็ได้นะ หลงจิงกัวไม่สามารถเชื่อเรื่องนี้ได้ เฉินผิง ซึ่งพวกเขาเคยดูถูกเหยียดหยามมาโดยตลอดในอดีต ในเวลาเพียงไม่กี่เดือน แต่กลับกล้าที่จะต่อสู้กับหนิงต้าไห่ ปรมาจารย์บู๊ระดับจอมยุทธผู้มากประสบการณ์ ใช่ ฉันยังสงสัยอีกว่าเฉินผิงมีทักษะสายดำบางอย่าง หัวหน้าตระกูลอีกคนกล่าว เป็นไปไม่ได้ต้องมีเรื่องลับๆอื่นๆเกี่ยวกับเฉินผิงอีก จูจื้อซานส่ายหัว เพราะเขารู้ว่าเฉินผิงไม่มีทักษะสายดำใดๆ หากมันเป็นเช่นนั้นเขาคงค้นพบมันไปนานแล้ว เดิมทีฉันคิดว่าหนิงต้าไห่ฆ่าเฉินผิงจริงๆ แต่กลายเป็นว่าเขาแค่คุยโวเท่านั้น
หัวหน้าตระกูลกล่าวด้วยความดูถูก
เนื่องจากเฉินผิงยังไม่ตาย เรามาเริ่มดำเนินการกันเถอะ โชคดีที่นักฆ่าที่ฉันเตรียมไว้ยังไม่จากไป ดวงตาของจูจื้อซานหรี่ลงเล็กน้อย แต่ท่านชวี่อยู่ข้างหลังเฉินผิง ดังนั้นเราต้องป้องกันความผิดพลาดให้ได้ หากท่านชวี่ดำเนินการต่อไปเราก็จะอยู่ในเรือลำเดียวกัน และต้องเดินหน้าและถอยไปด้วยกัน ผู้นำพันธมิตรจูไม่ต้องกังวลเนื่องจากเราเลือกที่จะยืนหยัดร่วมกัน แน่นอนว่าเราจะเดินหน้าหรือถอยทัพไปด้วยกัน หัวหน้าตระกูลคนนั้นมั่นใจ ดีเลย ฉันรับรองได้เลยว่าอีกไม่นานชุมชนบูของจิงตูทั้งหมดจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของพันธมิตรบูของเรา จูจื้อซานแสดงรอยยิ้มที่น่ากลัวบนใบหน้าของเขา คลืนคลืน ทันใดนั้นพื้นดินก็สั่นสะเทือนราวกับว่าเกิดแผ่นดินไหว เกิดอะไรขึ้น จูจื้อซานตกตะลึงและขมวดคิ้ว คนอื่นๆก็รีบมองออกไปข้างนอกเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น หัวหน้าพันธมิตรหนิงต้าหายระเบิดตัวเองตายแล้วครับ ในขณะนี้ผู้อาวุโสของพันธมิตรบูวิ่งเข้ามาและกล่าว ทำลายตัวเองเหรอ เหตุการณ์นี้ทำให้จูจื้อซานและคนอื่นๆตกตะลึง แต่พวกเขาก็รู้ถึงพลังแห่งการทำลายตนเองของปรมาจารย์บูระดับจอมยุทธ
มีผู้เสียหายอะไรบ้าง
จูจื้อซานถาม การระเบิดตัวเองของจอมยุทธมีพลังมาก สามารถทำให้ผู้ที่รับชมการต่อสู้อาจได้รับผลกระทบ หากมีผู้คนในชุมชนบูจิงตูจำนวนมาก เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บแบบกระทันหัน เขาในฐานะผู้นำพันธมิตรบูก็ต้องรับผิดชอบเช่นกัน ยังไม่ชัดเจนแต่ผู้ที่ดูการต่อสู้ได้ออกไปแล้ว คาดว่าหนิงต้าไห่เสียชีวิตพร้อมกับเฉินผิง ตระกูลหนิงอาจจะจบสิ้นแล้วเช่นกันครับ ผู้อาวุโสตอบ ไปตรวจสอบเดี๋ยวนี้ทันทีเลย จูจื้อซานคำราม ผู้อาวุโสรีบเข้าไปตรวจสอบ จูจื้อซานนั่งลงบนที่นั่งของเขาด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียด